Elon Musk พูดถึงพลังงานที่ยั่งยืนกับอนาคตของโลกในอีก 30 ปีข้างหน้า Elon Musk ได้มีโอกาสให้สัมภาษณ์ลงในช่อง TED โดยมี Chris Anderson เป็นพิธีกร ที่เขาได้ถามกับ Elon Musk เกี่ยวกับอนาคตของเราในอีก 10 ปี 20 ปี 30 ปีข้างหน้านั้นเนี่ยว่าโลกของเรานั้นจะมีหน้าตาเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งณขณะนี้ทั้งโลกก็กำลังตื่นตัวและหวาดกลัว เกี่ยวกับปรากฏการณ์เรือนกระจก ที่อาจทำให้โลกล่มสลาย จากการที่มีภาวะเป็นมลพิษ ซึ่งทาง Elon Musk เขากลับมองว่า ณ ตอนนี้ผู้คนกำลังตื่นตัวเรื่องของพลังงานสะอาด และก้าวไปสู่การประหยัดพลังงานที่ยั่งยืน โดย Elon Musk ได้บอกว่า โลกของเราจำเป็นจะต้องมีองค์ประกอบอยู่ 3 สิ่ง ที่เป็นส่วนสำคัญในการนำโลกในอนาคตไปสู่การผลิตพลังงานสะอาด องค์ประกอบที่ 1 Sustainable Energy พลังงานที่ยั่งยืน ไม่ว่าจะเป็นพลังลม พลังแสงอาทิตย์ และพลังน้ำ แต่อันที่จริงก็ยังมีพลังความร้อนจากใต้พิภพสามารถนำมาใช้ได้อีกด้วย และนอกจากนั้นก็ยังมีพลังงานนิวเคลียร์ที่สามารถนำมาใช้เป็นพลังงานสะอาด แต่คนส่วนใหญ่มักมีภาพจำที่ไม่ดีนัก เกี่ยวกับการระเบิดนิวเคลียร์ในอดีต และส่วนตัวของ Elon Musk ก็คิดว่ายังไงซะ พลังงานหลักๆที่ใช้ในการผลิตเครื่องกำเนิดไฟฟ้า ก็น่าจะเป็นพลังงานลมกับพลังงานแสงอาทิตย์เป็นหลัก องค์ประกอบที่ 2 Battery เราจำเป็นที่จะต้องใช้ Battery ในการกักเก็บพลังงาน เพราะแสงอาทิตย์ก็ไม่ได้สาดแสงอยู่ตลอดเวลา และลมก็ไม่ได้พัดอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นเราจึงจำเป็นที่จะต้องสร้าง Battery เป็นจำนวนมาก เพื่อใช้กักเก็บพลังงานเหล่านั้น และองค์ประกอบที่ 3 Electric Tansport การขนส่งทางไฟฟ้า เมื่อเราสามารถกักเก็บพลังงานเอาไว้ในรูปแบบของ Battery ได้แล้ว ขั้นต่อมาก็คือการสร้างระบบการขนส่ง ที่สามารถใช้พลังงานไฟฟ้าที่กักเก็บเอาไว้ในตัว Battery ได้ ไม่ว่าจะเป็น รถไฟฟ้า เครื่องบินไฟฟ้า เรือไฟฟ้า แต่ตัวของ Elon Musk ก็ยอมรับว่า ณ ตอนนี้เราไม่สามารถสร้างจรวดไฟฟ้าได้ แต่ภายในจรวดก็สามารถใช้พลังงานที่ยั่งยืนนี้ได้อยู่ และนี่ก็คือองค์ประกอบที่สำคัญ 3 สิ่ง ที่จะทำให้โลกของเรามีเศรษฐกิจพลังงานที่ยั่งยืนใช้ได้อย่างเต็มที่ และส่วนสำคัญที่จะวัดความก้าวหน้าได้นั้น Elon Musk ก็บอกว่ามันขึ้นอยู่กับการพัฒนาสร้างเซลล์ Battery ที่มีประสิทธิภาพ สิ่งนี้จะเป็นตัวกำหนดความก้าวหน้าและความยั่งยืนของเศรษฐกิจพลังงานนี้ และนอกจากนั้น หากในอนาคตโลกของเราเมื่อถึงจุดที่สามารถผลิตพลังงานไฟฟ้าที่ยั่งยืนได้เป็นจำนวนมหาศาล มันจะส่งผลให้โลกของเรามีต้นทุนในการใช้พลังงานที่ต่ำเอามากๆ ดังนั้นเราจะสามารถใช้พลังงานดังกล่าว ในการดึงก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกจากชั้นบรรยากาศกลับออกมากักเก็บได้ ที่เป็นสาเหตุในการเกิดสภาวะเรือนกระจก แต่สาเหตุที่ในปัจจุบันทำแบบนั้นไม่ได้ก็เป็นเพราะ มันจำเป็นที่จะต้องใช้พลังงานอย่างมหาศาล ในการดึงก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา แต่หากโลกของเรามีพลังงานต้นทุนที่ต่ำก็สามารถทำได้ และนอกจากนั้นด้วยความที่โลกของเรานั้นประกอบไปด้วยน้ำมากถึง70%ซึ่งจริงๆแล้วปกติเราจะเรียกโลกว่า Earth แต่อันที่จริงมันน่าจะชื่อ Water ซะมากกว่า ซึ่งแม้ว่าส่วนใหญ่จะเป็นน้ำทะเล แต่ด้วยความที่หากโลกของเรามีพลังงานยั่งยืนที่ใช้ในต้นทุนที่ต่ำมากๆแล้วนั้น มันจะสามารถช่วยแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำได้อีกด้วย เพราะเราจะสามารถใช้พลังงานต้นทุนต่ำในการเปลี่ยนน้ำทะเล ให้กลายเป็นน้ำจืดที่มนุษย์เรานั้นสามารถดื่มหรือใช้ในเรื่องอื่นๆได้ ดังนั้นหากมองในมุมด้านพลังงานแล้ว ทาง Elon Musk เขาจึงมองว่าโลกของเรากำลังไปในทิศทางที่ดี มีอนาคตที่สดใส แต่เมื่อกลับมามองในยุคปัจจุบัน ที่มนุษย์เรานั้นเลือกใช้พลังงานจากการเผาไหม้ของซากฟอสซิล เวลาที่เกิดการเผาไหม้ขึ้น มันก็จะเกิดปฏิกิริยา ที่ก่อให้เกิดสารที่เป็นมลพิษต่อร่างกายของคนเรา โดยเฉพาะปอด เมื่อเกิดการสูดดมมันเข้าไป นั่นจึงทำให้คนเรานั้นเกิดอาการป่วยต่างๆ นานาตามมา ซึ่งเรื่องเหล่านี้ Elon Musk ก็บอกว่ามันก็จะค่อยๆ ลดลงไปเมื่อวันเวลาผ่านไปนั่นเอง เดี๋ยวมันก็ดีขึ้น และนี่ก็คือมุมมองของ Elon Musk ที่พูดถึงพลังงานที่ยั่งยืน กับอนาคตของโลกในอีก 30 ปีข้างหน้า ถ้าหากคุณชอบวิดีโอนี้และคิดว่าวิดีโอนี้นั้นมีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดสมัครเป็น Supporter ก็ได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับทีมงาน Blue O'Clock สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ